โอเคแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับก็ ไม่ไงใช่ไหมครับวันนี้ผมว่ามาสอนลง mod ลัคกี้บ็อก
ออกมาออกมา
ลัคกี้บ็อก ลัคกี้บ็อกนะ
ออกมาออกมาเดี๋ยว สะดุดล้ม
โอเค
ปากแตก
ผมก็จะใช้ skin นี้ แบบไม่มีวันปิดเลยนะครับเอ้ยนี่มาจากไหน อันนี้เป็นหมู ผมมีหลาย mod อะแต่ mod แปลงร่างไว้ สอนคลิปหน้า โอเค ลัคกี้บ็อก นะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ ให้คนมีบล็อกทองครับ แต่มันจะไม่ให้บล็อกแบบเป็นลัคกี้บ็อกมาครับมันจะให้บล็อกทอง เอา เว้ย ถ้ามีเสียงเด็กก็ขออภัย อันนี้มันน้องผม
เอาไม่ได้เกิดหัวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอเค เอา pickaxe pickaxe เอามา pickaxe เว้ย อะไรกัน นี่ครับพอวางแล้วปุ๊บปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวผักเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
นี่
เล่นเก่งจริงๆเลยเอามานี่มานี่มานี่
ปึ๊บ นี่
มาอยู่ตั้งนานแล้ว
โอเคเราไปดูกันเลย ผมจะตัดคลิป โอเคอย่างแรกคุณเข้าไปใน Play Store นะครับ เอาเนี่ย โอเค แล้วคุณก็พิมพ์ไปว่า MCPE Minecraft นะผมจะพิมพ์ MCPE อย่างเดียวได้ครับ MCPE ผมจะพิมพ์ Minecraft นะครับ โอเค
มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้มา
นี่ครับอันแรกนี่เลย นี่ครับ พอคุณโหลดเสร็จแล้วครับก็เปิดเลยนะ ถ้าเสียงดังขออภัยเอ้ย ไม่จะโหลดเอง ถ้าเสียงดังขออภัย ต่อไปนะให้คุณมาตรงนี้ครับ นี่ครับที่มันเป็นแบบ เหมือนรูปไม้ขีดอะเนี่ยมันจะมีรูปโลกมันจะมีคำว่าโลก skin แล้วก็ texture pack seed แต่อันสุดท้ายเป็น mod นะครับให้คุณกดเข้าไป แล้วกดตรงนี้นะครับ ให้มันสีฟ้าน่ะ เฮ้ยสีส้มน่ะ ก็กดอันว่างครับมันจะมี mod ดีๆครับ ก็รอ นี่ครับ mod ที่ผมมีก็ อันนี้คืออะไร ขี่ได้ อ่ะ เนี่ยมันจะมีมอดหลายแบบนี่ครับ เนี่ยให้คุณหานี่ครับ นี่ที่มันขึ้น รูปที่มันเป็นรูปจอยเกมเนี่ยครับ PLAY กดไปครับ
ควาย แหมที่เปิดแล้วมีปัญหา
พอคุณ กดโหลดเสร็จปุ๊บ เอาผมขอไอ้นี่ เฮ้ย มีมอดไดโนเสาร์แค่ผมใช้หยดเลย
โอ้ย
โอเคต่อไปครับ ถ้าใครมีก็โชคดีไปครับถ้าใครไม่มีก็ ถือว่าโชคร้าย บอกว่าให้เล่นในตะกร้า น้องผม มานี่ นี่มันของข้านี่เนาะ ปึ๊บนี่ไงมอไซค์
มาแล้ว
โอเค มากันเลยครับ เข้าเซิร์ฟเลย นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะแบบนี้ครับกดปุ๊บ นี่ครับ ก็ได้แบบนี้ เฮ้ย ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย โอ เค ปึ๊บ นี่ครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้เพื่อนดูกันนะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
จะฝากที่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยกดจบ
เออควาย
ไม่จะค้าง